นี่คือไชน่าทาวน์ทางใต้ของซูรินาม คนที่กล้ามาที่ประเทศนี้ไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกเอาตายไป ชาวเกาหลีสองคนเชื่อคำพูดของเพื่อน มาที่นี่เพื่อซื้อปลากระเบน ปลากระเบนที่นี้เยอะจนไม่มีใครต้องการ นำมันกลับมาที่เกาหลีเพื่อขายด้วยราคาสูง เขาขายทรัพย์สินทั้งหมดในบ้าน ใช้จ่าย 500 ล้านวอน เพื่อเปิดโรงงานเล็กๆที่ซูรินาม แต่โรงงานของพวกเขาเพิ่งจะเปิด เพราะมีคนในเครื่องแบบทหารมาที่นี่เพื่อขอค่ารักษาความปลอดภัย โดยขอให้ทั้งสองคนจ่ายเงิน 2,000 ดอลลาร์ต่อเดือน มิฉะนั้นโรงงานจะถูกปิด ชายคนนี้คือคังอินกูบอกว่ารอจนกว่าสินค้าจะถูกส่งไปยังเกาหลี พวกเขาจะให้เงิน 3,000 ดอลลาร์ เมื่อทหารออกไป เขาก็มอบอาหารเกาหลีให้ผู้บังคับบัญชา อินกูแกล้งทำเป็นจับมือและมอบให้ 1,000 ดอลลาร์ ต้องบอกว่าเขารู้เรื่องมาก นายทหารก็จากไป และตอนนี้พวกเขามีเทพผู้พิทักษ์ในดินแดนนี้ ทั้งสองมีความสุขมาก เมื่อทั้งสองกำลังเล่นกับเพื่อนในบาร์ เพื่อผมหยิกของอินกูถูกคนอื่นตี อินกูวิ่งไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเป็นแก๊งนักเลงอยู่ที่นี้ คนผมยาวนี้ชื่อเฉินเจิน เขาเป็นเจ้านายของที่นี่ เฉินเจินรู้ว่าพวกเขาเมตอาที่นี่เพื่อซื้อปลากระเบน เขาบอกว่าถ้าอยากทำธุรกิจที่นี่จะต้องจ่ายเงินมาให้พวกเขา อินกูจะเดินออกไปแต่ถูกชายคนหนึ่งมากวางไว้ ทันใดนั้นเขาก็ตีผู้ชายคนนั้น แต่เขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะมีอาวุธ จากนั้นทั้งสองก็ถูกทุบตีอย่างรุนแรง ก่อนที่เฉินเจินไปยังบอกพวกเขาว่าถ้าสิ้นเดือนไม่จ่ายเงิน 10,000 ดอลลาร์ ทั้งสองคนจะต้องตายที่นี้ วันรุ่งขึ้นเอ็นกูกับเพื่อนผมหยิกไปโบสถ์พวกเขาต้องการอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่พวกเขาพบว่าบาหลวงที่นี้เป็นคนเกาหลี หลังจากบาหลวงเรียกทั้งสองไปห้อง มองดูบาดแผลบนใบหน้าของพวกเขา และถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมหยิกก็เล่าทุกอย่างให้บาหลวงฟัง บาหลวงรู้ว่าพวกเขามาซื้อปลากระเบนไปขายที่เกาหลี เขายินดีจะดูแลเรื่องนี้เพราะพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมชาติกัน บาหลวงพาทั้งสองไปยังพื้นที่ของเฉินเจิน แน่นอนว่ามีคนมากมายที่ตามมาดูแลด้วยเฉินเจินเห็นกูพาบาหลวงมาที่นี้ เขาโกรธมาก แต่เขาก็รู้สึกกลัวเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงเอาขวดเหล้ามาเลี้ยงพวกเขา จากนั้นเขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายเงินให้พวกเขาอีกแล้ว และจากนั้นบาหลวงก็แก้ปัญหานี้อย่างง่ายดาย ดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา ทั้งสองรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาได้รับพรจากพระเจ้า ได้พบกับคนดีในต่างประเทศที่ห่างไกล พวกเขาคุยกันว่าจะให้ของอะไรกับบาหลวง โดยไม่รู้ว่าสวรรค์จะไม่ให้สิ่งดีๆแก่ใครตลอดไป ด้วยความช่วยเหลือจากกบอาหลวง ทั้งสองจึงส่งปลาครั้งแรกไปยังเกาหลีได้อย่างรวดเร็ว แต่ในวันนั้นเมื่อพวกเขานอนหลับอยู่ ทันใดนั้นกัปตันเรือขนส่งโทรมา แจ้งให้ทราบว่าตำรวจได้รอพบยาเสพติดในสินค้าของพวกเขา เอ็นกูไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นแบบนี้ เขาสั่งให้วินซูไปที่โรงงานเพื่อตรวจสอบทันที จากนั้นเขาโทรไปถามบาหลวงว่ารู้จักใครหรือไม่ บาหลวงบอกเขาว่าไม่ต้องกังวล เขาจะช่วยให้คิดหาวิธีแก้ปัญหา เอ็นกูเพิ่งวางสาย มีตำรวจอยู่ข้างนอก ดูเหมือนจะมาจับเขา เอ็นกูคิดว่าถึงต้องหนีไปก่อนแล้วค่อยคิด แต่ตำรวจเยอะเกินไป สุดท้ายเขาก็ถูกจับ ดังนั้นเขาจึงถูกส่งตัวเข้าคุกโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ในวันนั้นมีชายคนหนึ่งมาหาเขา โดยบอกว่าเป็นสายลับเกาหลี อยากให้เขาช่วยจับพ่อค้าขายยาเสพติด คนเอเชียเข้าคุกคนผิวสีจะเกิดอะไร ชายคนนี้ต้องการทำงานในประเทศอเมริกาใต้แต่ถูกกล่าวหาว่าขายยาเสพติดและถูกส่งตัวเข้าคุกอินกูให้ทางผู้คุมแล้วโทรหาสถานทูตแต่ไม่มีใครสนใจเขาวันนั้นจู่ๆก็มีคนมาหาบอกว่าเป็นสายลับของหน่วยข่าวกรองเขารู้ว่าอินกูถูกกล่าวหาอย่างไม่ยุติธรรมและบอกว่าเพื่อนของเขาถูกฆ่าตายแล้วผู้กระทำผิดคือบาหลวงที่ช่วยพวกเขาปรากฏว่าบาหลวงคนนี้ไม่ธรรมดาก่อนหน้านี้อยู่ในเกาหลีเขาเป็นพ่อค้ายาเสพติดถูกตำรวจจับเลยหนีไปอยู่ที่ซูรีนามเพราะมีเงินในมือเขาจึงเป็นเพื่อนกับประธานาธิบดีของประเทศนี้พูดได้เลยว่าอยู่ที่ซูรีนามเขาเป็นคนมีอำนาจยิ่งกว่านั้นเขายังมีชื่อเล่นว่าบาหลวงยาเสพติดซูรีนามที่นี่ตัวตนของเขาเป็นบาหลวงและยังล้างสมองคนจำนวนมากเพื่อมาเป็นคนรับใช้ให้เขาก่อนหน้านี้เขาช่วยอินซูเรื่องของเฉินเจินเพื่อใช้ประโยชน์จากธุรกิจของเขาเพื่อเอายากลับไปเกาหลีทุกสัปดาห์แต่ก็ถูกตำรวจจับได้ดังนั้นคุณจึงไม่มีค่าอะไรแล้วบาทหลวงฆ่าเพื่อนผมหยิกของคุณแล้วก็ใส่ร้ายคุณให้คุณเข้าคุกจางโฮต้องการให้เขาเป็นสายลับพวกสามารถให้อินกูได้ใกล้ชิดกับบาหลวงอีกครั้งแล้วให้บาหลวงส่งยาเสพติดผ่านแดนของสหรัฐเพราะในอเมริกามีกฎหมายเพียงแค่ต้องนำยาเสพติดเข้าไปอเมริกาพวกเขาก็สามารถไปต่างประเทศเพื่อพ่อขายยาได้โดยตรงอินกูเห็นว่าเรื่องนี้อันตรายเกินไปเขาไม่กล้าทำแต่จางโฮบอกว่าเขาสามารถให้เงิน1 ล้านเมื่อได้ยินเงินจำนวนมากดังนั้นเขาจึงตกลงเพราะเพื่อทำธุรกิจในซูรีนามเขาขายทรัพย์สินทั้งหมดที่เกาหลีแล้วตอนนี้ภรรยาแอร์และลูก2 คนของเขายังอยู่ที่บ้านเขาตัดสินใจลองทำครั้งหนึ่งจางโฮบอกว่าในเรือนจำนี้มีบริการดของบาหลวงเขาจะออกไปก่อนคุณ 2-3 วันจางโฮเอายาแสบติดมาให้อินกูเพื่อให้อินกูขายในเรือนจำจุดประสงค์หลักคือทำให้บริการดคนนี้สนใจเขาแต่ด้วยเหตุนี้เขาจึงเอาอันตรายเข้าตัวเองในเรือนจำก็มีกองกำลังอื่นๆอินกูได้รับลูกน้องหลายคนด้วยการขายยาแสบติดตีกับฝ่ายนั้น1 ครั้งทุกพฤติกรรมของผู้อินกูบริการดสังเกตเห็นทุกอย่างวันที่ออกจากคุกก็มาถึงจางโฮมารับเขากลับพวกเขาวางแผนหลังจากออกจากคุกตอนแรกอินกูไปหาเฉินเจินเขาบอกว่าเขามีวิธีเอายาแสบติดเข้าเกาหลีแบบนี้จะสามารถเข้าตลาดเกาหลีได้เขาต้องการทำธุรกิจกับเฉินเจินเฉินเจินได้ยินมาว่าสามารถส่งยาไปเกาหลีได้แน่นอนว่าเขาเริ่มใจอ่อนแต่ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันลูกน้องของบาหลวงก็มาหาพวกเขาพวกเขามาเพื่อจับอินกูแม้ว่าเฉินเจินจะไม่พอใจแต่เขาก็ต้องปล่อยให้พวกเขาพาอินกูไปเขาไปที่คฤหาสน์บาหลวงอยู่ที่นี้รอเขาอยู่อินกูงูแสดงความโกรธเพราะทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้เขาสงสัยเขาวิพากษ์วิจารณ์บาหลวงที่ฆ่าเพื่อนของเขาและทำให้เขาเข้าคุกบาหลวงรีบบอกขอโทษทันทีเพราะเขาได้ยินมาว่าอินกูมีวิธีเอายาเข้าไปเกาหลีจากนั้นอินกูบอกเขาว่าเขามีเพื่อนคนนั้นจะมีวิธีที่ปลอดภัยในการรอเอายาเข้าเกาหลีบาหลวงบอกให้ติดต่อกับบุคคลนั้นอินกูโทรไปทันทีอันที่จริงเพื่อนคนนั้นคือจางโฮ บาทหลวงถามเขาว่ามีวิธีไหน จางโฮตอบว่าคุยโทรศัพท์ไม่สะดวก ถ้าเขาอยากจะร่วมมือไปบราซิลเพื่อพูดคุยในรายละเอียดเพิ่มเติม แต่บาทหลวงฉลาดมาก เขารู้ว่าเขาไม่สามารถออกจากซูรีนามได้ เพราะมีหลายประเทศกำลังตามล่าเขา และมีเพียงซูรีนามเท่านั้นที่สามารถช่วยเขาได้ เขาบอกจางโฮไปซูรีนาม และจะต้อนรับเขาด้วยพิธีการทหารระดับชาติ เมื่อเห็นบาทหลวงไม่ยอม จางโฮต้องไปซูรีนาม ไม่เข้าถ้ำเสือจะจับเสือได้ไง